รถไฟฟ้าพาเที่ยว วันนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง หรือที่รู้จักกันในนามของน้องเก๊กฮวย จะพาทุกคนเดินทางไปเที่ยวย่านศรีนครินทร์กันค่ะ ใครพร้อมแล้วไปกันเลย โดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้เริ่มต้นที่สถานีลาดพร้าว และเรานั่งมาลงที่สถานีศรีเอี่ยม ซึ่งเป็นสถานที่แรกสำหรับทริปนี้ เริ่มต้นความเป็นสิริมงคลกันที่วัดศรีเอี่ยม ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตบางนา วัดศรีเอี่ยมแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีของพุทธศาสนิกชนในย่านนี้ วัดศรีเอี่ยมเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ที่นี่จะมีพระพุทธรูปที่สำคัญคือพระพุทธรูปโสธรจำลอง
และมี
จิตรกรรมฝาผนังที่มีความงดงามไม่แพ้วัดอื่นเลยทีเดียว เรามาเริ่มต้นวันดีๆด้วยการกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกันที่นี่แล้ว หลังจากนั้นก็เดินทางไปพักผ่อนกันต่อที่สวนหลวงรเก้า บรรยากาศที่สวนหลวงรเก้าแห่งนี้เงียบสงบและสวยงาม สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน เดินออกกำลังกาย หรือนั่งเรือเล่น นอกจากนี้ก็ยังสามารถชมบรรยากาศและความงดงามของพันไม้นานาชนิดได้ที่นี่อีกด้วย หลังจากที่เราพักผ่อนกันที่สวนหลวงรเก้าได้เวลาพอสมควรแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังตลาดนัดรถไฟ ซึ่งเป็นตลาดยามค่ำคืนที่คลาคล่ำไปด้วยนักช็อป และร้านค้ามากมายมาจำหน่ายสินค้า ตอนนี้ก็เตรียมตัวช็อปกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมนั่งน้องเก๊กฮวยมาเที่ยวกันนะ ใครอยากทราบเรื่องราวดีๆ และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของกรุงเทพมหานคร อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ